สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกันเช่นเคยค่ะ หลังจากบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเลยพี่น้อง สาวหม่องบ่สบายค่ะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายทำคลิปให้พี่น้องได้รับชมกัน มื้อนี้มีแฮงขึ้น ดีขึ้นแล้วค่ะ แล้วค่ะ ได้มีโอกาสได้มาท่งมาไฮ่มานาเนาะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งข้าวแล้วค่ะ ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วพี่น้อง หลังจากนี้แล้วค่ะ นับถอยหลังประมาณอีก 10 มื้อ เกี่ยวเลยค่ะ แก่เลย เกี่ยวเลย ก็สิได้กินข้าวใหม่แล้วล่ะ ไวๆ นี่ละพี่น้อง อันนี้ที่ถ่ายให้เบิ่งนี่เตรียมแปลงผักไว้แล้วเด้อค่ะ หลังจากไถเตรียมแปลงผักชักร่องไว้ บัดนี้ฝนใหญ่มาพี่น้อง ที่สาวหม่องลงให้พี่น้องเบิ่งนั่นล่ะ หลังฝนใหญ่นะสาวหม่องไข้แฮงเลยค่ะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อ ก็คิดฮอดพี่น้องอยู่ค่ะ บัดนี้กาผักไว้อยู่หลังเถียงนา เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ อันนี้บ่ทันได้ปลูกดอกค่ะ พรวนดินตากแดดไว้ซื่อๆ น้ำก็บ่ทันได้แห้งพุ้นน่ะ ยังหงออปอออยแปะอยู่ทั้งพุ้นน่ะค่ะ ทันได้ปลูกง่ายดอก ให้ได้เกี่ยวข้าวก่อนค่อยสิปลูก ให้หนาวมาอีหลีพุ้นละค่ะ มื้อเช้านี้อากาศก็เย็นๆ ค่ะ เย็นๆ หนาวๆ ไป เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งผักกวางตุ้ง ผักกาด แล้วก็อันผักคะน้ายักษ์ คะน้าไอ้อันนั้นนะพี่น้อง คะน้าฮ่องเต้หยังอันนะ คะน้าหมู่ต้นใหญ่ๆ นะคะ โมนเฮ็ดหยังโมน หึ นี่ค่ะ ปลูกไว้เริ่มเขียวแล้วค่ะนี่ อันนี้อันนั้นเด้อค่ะ ผักอันนั้น นี่ ผักกวางตุ้งค่ะ กำลังงามเลย ไป เดี๋ยวเราไปเบิ่งผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งก็ปลูกอยู่ฮ่ม ช่วงนี้ฮ่มกำลังบ่าย บ่าย 2 ครึ่ง เสียงก็เป็นแหบๆ แน่เด้อค่ะ บ่ทันได้หายดี แต่ว่าคิดฮอดพี่น้องก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง นี่ผักบุ้งค่ะ อันนี้ผักบุ้งจีนเด้อพี่น้อง สาวหม่องโหยไว้ ไว้ถ้าผัดน้ำมันหอย นี่ ผัดน้ำมันหอยกะแซ่บค่ะ เป็นผักบุ้งที่ว่าสาวหม่องได้เมล็ดฟรีมาตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วก็ยังใช้ได้อยู่เด้อค่ะ พอดีไปซื้อร้านการเกษตรต้นไม้ เพิ่นเห็นสาวหม่องไปซื้อเพิ่นบ่อยหลาย เป็นลูกค้าประจำ เพิ่นก็เลยให้เบี้ยผักบุ้ง เม็ดผักบุ้งนะคะ ถงบักใหญ่ ถงใหญ่ท่อกันกับถงแฟบ 1,000 กรัมนะพี่น้อง ถงใหญ่แบบซั้นเลย ถงละ 1,000 กรัมนะคะ ถงท่อกันกับแฟบ 1,000 กรัมนั่นละ ถงใหญ่ประมาณนั้นละ ในเต็มห่อเลยค่ะ เมล็ดเพิ่นน่ะ เมล็ดผักบุ้งเต็มห่อ สาวหม่องก็เลยเอามาโหยจั่งซี้ซุปี นี่โหยไว้ ก็งามค่ะ เป็นเบิดซุเม็ดเด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้ป่ง ตอนฝนบ่ทันได้ตกบ่ป่งค่ะ บัดฝนตกแล้ว มันซุ่มคัก เพราะว่าฝนตกแฮงสุดๆ เลยค่ะ เพิ่นก็เลยป่ง ระยะการป่งการงอกนี่บ่ท่อกัน โอ้ย ขนาดเว้าก็ยังเสียงติดๆ ขัดๆ แหบๆ อยู่เด้อค่ะ นี่ก็ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องค่ะ ไป เดี๋ยวเราไปเบิ่งผักอีกชนิดหนึ่ง คือผักอันนั้นเด้อ ผักอีหยังล่ะ ปวยเล้งค่ะ นี่ผักปวยเล้ง สาวหม่องเพิ่งมาปลูก ไปเบิ่งกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ปวยเล้งกำลังป่ง ปวยเล้งนี่เป็นผักกาดชนิดหนึ่งเด้อพี่น้อง ไผที่บ่เคยฮู้เคยเห็น ปวยเล้งนี่เป็นตระกูลเดียวกันกับผักกาดชนิดหนึ่ง นี่กำลังใหญ่ เดี๋ยวตอนใหญ่กว่านี้พุ้นล่ะ เดี๋ยวสาวหม่องสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง เพราะว่ามันบ่ทันได้เห็นคัก เป็นต้นใบแหลมๆ นะคะ ออกหลายอยู่ค่ะ เป็นหลายอยู่ อันนี้มาเบิ่งผักอันนี้ค่ะ กวางตุ้งฮ่องเต้ อันนี้ผักกวางตุ้งฮ่องเต้เด้อค่ะ ว่าหั้นเป็นกวางตุ้งซื่อๆ อันนี้เป็นกวางตุ้งฮ่องเต้ นี่ งามๆ เลยค่ะ กวางตุ้งฮ่องเต้ ให้เพิ่นใหญ่ก่อน เจ้าสาวหม่องก็สิแต้ม แต้มในที่นี้ก็หมายถึงว่าขยายนะคะ ลกไปขยายให้เป็นแถวเรียงรายให้มันงาม ไว้ถ้าอยู่ถ้ากิน นี่ฝั่งนี่ที่สาวหม่องถือกล้องแพนไปเห็นรูปเงาสาวหม่องอยู่นี่ค่ะ อันคะน้าค่ะ ผักคะน้า แดดจ้าหลายพี่น้อง สาวหม่องนั่งกลางแดดเลยเด้อนะคะ เสียงก็แหบ เจ็บคอนำค่ะพี่น้อง พี่น้องก็รักษาสุขภาพนำเด้อ อากาศเปลี่ยนแปลง คือสาวหม่องนี่ล่ะ สาวหม่องก็บ่ได้ไปตากฝนตากหยังดอกค่ะ อยู่ฮ่มนี่ล่ะ แต่ว่าเป็นเองเนาะพี่น้อง ถึงยามคาวจะเป็นนะ ถึงยามคาวเฮาสิเป็นหวัดเป็นไอ สาวหม่องปีหนึ่งเป็นซุปีค่ะ อากาศเปลี่ยน เสียงก็หาวแล้ว อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฮ้อน เดี๋ยวลมแฮง สาวหม่องก็ปรับสภาพบ่ทันค่ะ ก็เป็นคนอ่อนแออยู่ดอกหน่อยหนึ่ง เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งท่งไฮ่ท่งนา สระน้ำ ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ นี่ละ ก็อัปเดตข้าว ใกล้สิพอเกี่ยวยัง เดี๋ยวพี่น้องทางบ้านก็ถามมาอีกว่า สาวหม่องข้าวสาวหม่องเหลืองยัง จั่งซี้เนาะ มีเอฟซีอยู่ทางกาฬสินธุ์พุ้นละถามสาวหม่องมาเนาะ สาวหม่องก็บ่ทันได้หายจากการเป็นไข้ดีดอกพี่น้อง แต่ว่าก็อยากถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ อธิบายบ่ละเอียดแล้วก็เว้าติดๆ ขัดๆ พี่น้อง ก็ยังเจ็บคออยู่เด้อค่ะ ไป บัดนี้ก็ขอบพระคุณทุกการรับชม ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ สวัสดีค่ะ